เราสองคนแม่ลูกมาขอร่วมสนุกนะคะกับแคมเปญ แคลอรี่เครดิตสู้โควิด สิบเก้า ค่ะ เราสองคนก่อนหน้านี้นะคะ เราจะชอบไปออกกำลังกายกลางแจ้งกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่พาคุณแม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงที่พิการทางการเคลื่อนไหวนะคะ นั่งบนวีลแชร์เนี่ยแหละ แล้วเตยเป็นคนเข็นคุณแม่วิ่ง ไม่ว่าจะเป็นในสวนสาธารณะค่ะ หรือว่าจะเป็นนะคะงานวิ่งต่างๆ รวมถึงพาคุณแม่ไปปั่นจักรยาน พาคุณแม่ไปเล่นโรลเลอร์เบลดด้วยแต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เราต้องปรับค่ะ จากการเคยใช้กีฬาเป็นสื่อในการออกกำลังกายกลางแจ้ง เราก็เปลี่ยนค่ะ ใช้กีฬามาเป็นสื่อให้เราแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจคู่กันนะคะ ทั้งคุณแม่ที่เป็นผู้ป่วยและเตยที่เป็นคนดูแลภายในบ้านแทน เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ากีฬาจะมีอะไรบ้างที่เราสามารถทำร่วมกันได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครบางคน ให้ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย หรือว่าให้มีไอเดียในการดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ พร้อมหรือยังคะคุณแม่
พร้อมแล้วค่ะ
เรามาออกกำลังกายกัน ยกแขนขึ้นมาข้างหน้าค่ะ เอาล่ะ ทำในตำแหน่งที่แม่ทำได้นะ และยืดออกค่ะ ยืดออกจากกันแบบนี้ หนึ่ง สอง ทำไปเรื่อยๆค่ะ ปกติเราต้องทำแบบนี้นะคะ สิบ ครั้งแบ่งเป็น สาม เซตด้วยกัน แต่เวลาเราจำกัดค่ะ เอาล่ะ ครั้งสุดท้ายค่ะคุณแม่ แล้วพักค่ะ พักเสร็จแล้วเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหม เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยกับท่ายกขึ้นสูงค่ะแม่ ยกขึ้นไปบนฟ้า ยกขึ้นไปบนฟ้าเสร็จเอียงค่ะแม่ขา อ่า ดีมาก เก่งมากค่ะ แล้วค่อยๆยกตรงกลับไปที่ฟ้าเหมือนเดิม และเอียงไปอีกด้านนึงค่ะแม่ เก่งมากเลย คุณแม่เก่งสุดยอดเลยและกลับมา เอามือลงค่ะ สนุกไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ